สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดซันนะครับข้อมูลใบนี้ เป็นข้อมูล 4 ชุดบนนะครับตรงโต๊ด สูตรของอาจารย์อยู่ฝั่งทางซ้าย 2 สูตรนะครับ สูตรแรกได้ 79 สูตร 2 ได้ 02มัดรวมกันแล้วได้ทั้งหมด 4 ชุดมี 70 72 90 แล้วก็ 92 ทุกท่าน อาจารย์บอกว่าลงงวดแรกนะครับในส่วนตรงนี้ ต่อมาจะเป็นข้อมูลล่างของแอดคนบางระจัน งวดใหม่ของอาจารย์อยู่ล็อกด้านล่างนะครับล็อกด้านล่าง ล็อกนี้ทุกท่าน 1/7/2567 นะครับ ใครชอบแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับไปดึงชุดเด่นกัน ไว้เต็มนะครับ ต่อมาจะเป็นข้อมูล2ตัวล่างของแอดอนุวัฒน์นะครับ แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ตามนี้เลยทุกท่าน วันที่ 1/7/2567 ต่อมานะครับเป็นแนวทางเด่น 10 หน่วยบน V4 เลขเด่น 4 ตัวของแอดรัฐโคราศรีเมธ ข้อมูลเด่นหลัก 10 ของอาจารย์ได้ 3 4 7 9 ทุกท่าน 3 4 7 9 ในส่วนข้อมูลเด่นหน่วยของอาจารย์ได้ 3 6 7 8 นะครับมัดรวมกันดูทุกท่าน 10 หน่วยบน V4 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นทางเด่น2ตัวบน V12 ทุกท่าน ใครตามหาใครตามแนวทางของอาจารย์อยู่ก็แคปหน้าจอไป ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับ ใบนี้ก็จะเป็นทางเด่น3ตัวบน V18 ต่อมาก็จะเป็นทางเด่น VIP นะครับ มีข้อมูลชุด3ตัว ทั้งหมดก็7ชุดนะครับ7ชุด ตรงนี้เป็นข้อมูลชุด2ตัวนะครับให้มา2ชุด3ชุดนะครับ3ชุด มี38 47แล้วก็98ทุกท่าน38 47แล้วก็98 ต่อมาครับจะเป็นแนวทาง3ตัวท้าย ของแอด Apichoke นะครับ Apichoke ใครตามสูตรนี้ของอาจารย์อยู่ก็แคปหน้าจอไป สำหรับงวดก่อนใบที่ผมลงนั้น หลุดนะครับหลุด งวดใหม่ก็คือใบนี้ทุกท่าน1/7ต่อมาก็ท้ายรางวัลที่1ของแอดกรมนะครับใบนี้ใบแรก ตัวเลขที่อาจารย์ให้มาก็คือ759นะครับ759 2ตัวมี75 59แล้วก็มี79ถัดมาครับใบนี้ ในทางของแอดหนุ่มตาคลีนะครับแอดหนุ่มตาคลี1 กรกฎาคม 2567สูตรคำนวณเลขวิ่งของอาจารย์ได้7นะครับวิ่งบนได้7ชุดฟันธงได้379นะครับ379ตีตัวไปกลับ ชุดเบิ้ลของอาจารย์4ชุดอยู่ฝั่งทางซ้าย แล้วก็ชุดรองอยู่ด้านล่างนะครับมี276 792แล้วก็957นะครับ สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดทุกท่าน งวดใหม่ใบนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นข้อมูล ล่างของ @TWC ทุกท่าน 1/7 2567 สูตรคำนวณเลขวิ่งของอาจารย์ได้1กับ2นะครับ คำนวณเลขดับได้8เลขชุดให้มาเป็นแนวทาง8ชุดนะครับ มี 91 13 14 01 92 23 24แล้วก็02มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลบนนะครับบน สูตรคำนวณเลขวิ่งได้9กับ1นะครับคำนวณเลขดับได้เลข2เลขชุด3ตัวอยู่ด้านบนนะครับให้มาเป็นแนวทาง6ชุดด้วยกัน ก็จะมีชุดที่อาจารย์เน้นมาให้ด้วยนะครับ เน้นมา4ชุด มี915 719 513แล้วก็715ด้านล่างเป็นข้อมูลชุด2ตัวให้มาเป็นแนวทาง10ชุดนะครับ ชุดเน้นก็มี91 95 97 15แล้วก็53นะครับ ตามนี้ข้อมูลล่างแล้วก็ข้อมูลบนของ @TWC ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดกรนะครับ แอดกรบอกว่าหวยออกวันจันทร์นะครับแรม10ค่ำเลขเด่นชุดนี้ได้0กับ5 ชุด3ตัวได้905นะครับ905 2ตัวมี05 09เน้นไปที่05ด้านบนตรงนี้อาจารย์บอกว่าเลขดังตามกระแสนะครับเน้น05อีกใบนะครับใบนี้ ด้านบนอาจารย์บอกว่าเด่น2กับ8นะครับหลักร้อยได้3 4 5ชุด3ตัวได้482 492 581 591 2ตัวมี8292 8191เน้น82กับ92บนนะครับในส่วนข้อมูลล่างเด่น9กับ3ชุดล่างมี92 28 63นะครับเน้นไปที่63แนวทางของแอดกรทุกท่านชอบก็แคปหน้าจอเอาไม่ชอบก็ผ่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์นะครับเป็นข้อมูลล่างชุดที่อาจารย์เน้นมาให้ก็ตามที่เลยทุกท่าน 02125262 08185868 สำหรับแนวทางงวดก่อนหลุดนะครับต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุด2ตัวบนนะครับชุดเต็มของอาจารย์ก็ตามนี้สำหรับแนวทางงวดก่อนของอาจารย์ก็หลุดเหมือนกันอีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูลชุด3ตัวนะครับชุด3ตัวสังเกตให้ดีก็จะมีชุดที่อาจารย์เน้นมาให้ด้วยก็คือวงกลมสีแดงนั่นเองนะครับแนวทางสูตรคำนวณของอาจารย์ธนศักดิ์ต่อมาครับแนวทางปากกา2สีงวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นข้อมูลทำย้อนหลังแนวทางของอาจารย์ได้904นะครับงวดใหม่ได้320นะครับ320อีกใบหนึ่งนะครับใบนี้ก็320เหมือนกันทุกท่านงวดใหม่ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างแนวทางปากกา2สีต่อมาครับใบนี้แนวทางเงินเทวดาใครก็อยากได้ปี10นะครับงวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์หลุดทุกท่านข้อมูลบนก็หลุดนะครับข้อมูลล่างก็หลุดเช่นเดียวกันแต่ว่างวดก่อนหน้านั้นแนวทางชุด3ตัวของอาจารย์นี่เข้าตรงๆเลยนะครับงวดที่ออก593 2งวดหลังสุดประมาณนี้ครับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน จัดไปครับ เงินเทวดาใครก็อยากได้ปี 10 งวดประจำวันที่ 1 กค 2567 สูตรคำนวณเลขวิ่งบนของอาจารย์ได้ 2 นะครับ ชุดเด่นมี 251 51 21 52 ชุดรองก็อยู่ถัดลงมานะครับ วิ่งล่างของอาจารย์ได้เลข 2 ทุกท่าน ชุดเด่นมี 72 82 92 กันบนล่างมี 23 43 41 53 แล้วก็ 54 แนวทางครบบนของอาจารย์ได้ 1 2 3 4 5 9 จัดไปครับ เงินเทวดาใครก็อยากได้ปี 10 ต่อมาครับผมไปเจอแนวทางได้แนวทางรูปแบบนี้มาก็ส่งต่อแบ่งปันท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนนะครับ ไม่ได้ลงให้ทุกท่าน งวดใหม่ก็อยู่ในส่วนด้านล่างนะครับ เผื่อชอบตัวเลขของอาจารย์ท่านนี้ เป็นชุด 3 ตัว 4 ชุดด้วยกันนะครับ งวดใหม่มี 209 608 739 แล้วก็ 937 ต่อมาครับ เก็บตกแต้มสักนิดนึงนะครับ เก็บตกแต้ม แบบนี้แต้มรวมล่างของแอดละเด่นนะครับ ได้แต้ม 2 3 5 6 8 นะครับ 2 3 5 6 8 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแต้มรอสอนะครับ แต้มรอสอ110ของอาจารย์วันชัย อาจารย์คำนวณได้ 1976480 1976480 นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ